สวัสดีครับ คุณหมอสุภชัยนะครับ วันนี้ผ่าตัดหน้าท้องนะครับ แก้ไขหน้าท้องหย่อนหน้าท้องลายก่อนทำของน้องก็จะมีเคยคลอดลูกนะครับ เคยผ่าคลอดลูกแนวตั้งก็จะมีแผลเป็นอยู่บริเวณใต้สะดือนะครับ แล้วก็หน้าท้องก็จะลายค่อนข้างเยอะมากนะครับ แล้วก็หน้าท้องย้อยด้วยนะครับ อันนี้คุณหมอสุภชัยก็จะตัดแต่งตัดหน้าท้องส่วนที่หย่อนส่วนที่ลายออกทั้งหมดตัดแต่งแผลเป็นให้ใหม่ แล้วก็ที่สำคัญก็จะตัดแต่งสะดือย้ายสะดือให้ตกแต่งให้สวยนะครับ แล้วก็เย็บรัดผนังหน้าท้อง เย็บรัดกล้ามเนื้อหน้าท้องจากเอวที่ย้วยๆเนี่ยครับให้เป็นเอว เอส ข้อสวยเลยนะครับ ดมยาสลบแบบมาตรฐานใส่ท่อช่วยหายใจอย่างดี มีการใส่สายระบายเลือดน้ำเหลืองให้ดี นอนห้องพิเศษแบบมาตรฐานเลยครับผมครับ สวัสดีครับ วันนี้ครบหนึ่งสัปดาห์นะครับ วันนี้มาตัดไหมนี่หลังทำก็จะเห็นว่าจะได้บริเวณเอวนี้ก็จะคอดเข้ามานะครับ ส่วนแผลก็จะอยู่บริเวณขอบกางเกง เรียกว่า bikini line นะครับวันนี้หนึ่งสัปดาห์นะครับ เดี๋ยวแผลพวกนี้ก็จะหายหมด สะดือจากที่ใหญ่ๆก็จะเล็กสวยเลยนะครับนะฮะวันนี้มาตัดไหมแผลสวยงามนะครับนะหนึ่งสัปดาห์แผลสวยตัดไหมเลยหนึ่งเดือนเข้าที่สวยเลยครับผม